สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เราพามาชมงานแปลงหน้านะคะ เป็นงานดิบสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นงานที่ยังไม่ได้ทำสีนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่รถ dmax All New 2012 นะคะ ถึง All New 2019 เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เป็นกันชนสเต็ป ใส่ไฟบลูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กันชนเป็น m ิ X 2021 นะคะ กระจังหน้า 2021 ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมงานเนียนๆกันเลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นกันชนตัดต่อนะคะ สนิทเข้ารูปนะคะ เราใช้กันชนแท้เลยนะคะ แท้เบิกใหม่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ใส่สเต็ปไฟบลูนะคะ แล้วก็ตัวช่องลมนะคะ เป็นช่องลม m ิ X นะคะ 2021 นะคะ ใส่กับตรงนี้เลยนะคะ เป็นอะไหล่เบิกใหม่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระจังหน้านะคะ เป็น m ิ X 2021 ค่ะ เบิกใหม่เหมือนกันนะคะ ใส่กันลงตัวเลยนะคะ นี่ใส่สเต็ปไฟบลูนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกพร้อมฝาครอบไฟตัดหมอกเป็น m ิ X นะคะ แล้วก็จะมีคานกลางนะคะ เป็นของ m ิ X นะคะ ที่แปลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ครบชุดเลยนะคะ นี่เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจัดนะคะ จัดได้เลยนะคะ ที่ร้านTUM Auto Shop นะคะ สวยๆลำหนึ่งเลยนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ All New 2012 ถึง 2019 เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ นี่มาให้ดูงานแปลงกันนะคะสำหรับลำนี้ วันนี้นะคะ นี่ เป็นงานแปลงอะไหล่แท้นะคะ สวยๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ เรามีแปลงทุกแบบทุกอย่างที่ลูกค้าแบบต้องการได้เลยนะคะ ติดต่อที่เบอร์ 0838947603 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ ช่องทางทาง TikTok ของทางร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ พบกัน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ